เอ้ยสิบห้ายี่สิบ
สวัสดีครับผมเรา JOK นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นการห่างหายไปนานนะครับ comeback ของแอ t ทิวนะครับผม
Comeback ที่อิสราเอล
comeback to แอ t ทิวนะครับก็แอ t ทิวนะครับจะกลับมาเล่นแกนบูนะครับผมแต่ก็คงเล่นได้แค่วันนี้วันเดียวแหละขี้เห่อนะครับผม เดี๋ยวไม่ก็หายไปเหมือนเดิมนะครับ
สำหรับใครที่คิดถึงแอดทิวนะครับ ก็เนี่ยนะครับ คลิปนี้จะเป็นการทำให้แบบหายคิดถึงแอดทิวนะครับผม
โชว์โหด
ครับก็เป็นการเจอกันระหว่างแกนบูกับคาเงโร่นะครับ
ยืมครับ เจ้าของเด็ก เขามือไม่ค่อยดีเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวคนลืมไปก็มือไม่ค่อยดีเหมือนกัน
ใช่
ไปหัวลำโพง
ว่าได้อัดใหม่วะ
ฮะหัวลำโพง
เอ้ยลุ้นจั่วเอา
มันต้องมีความเรียวดิ เหรอ
ทำเรียว
นะ
ผมว่าได้อัดใหม่ว่ะพี่ต้น
ทำไมวะ
อีกเซ่
มือเน่าเหรอ
อ่าอ่าตัดกันตัด อันนี้ผมตัดยัง
นี่เปลี่ยนยัง
ยังยังนี่เป็นแล้วนี่เป็นนี่เป็นแล้ว
เอ้ยลองเปลี่ยนก่อน อ๋อเปลี่ยนแล้วด้วย
เอ้ยลุ้นจั่วเอา
สี่แสนห้าไม่นะมันก็ไม่ได้ขนาดนั้น
แป๊บนึงเห็นตีนอ่ะ
วันสองพัน
จั่ว
พี่เพชรพี่เพชร
ดมเลยเหรอ
พี่เพชรไปยังวะ
ยังยังพี่
ผ่าน ปึ๊บ เฮ้ยแวนเข้าเลยผ่านเลย
อ่าไปไหนไอ้หมู เฮ้ย
ไม่บอกหรอกเลยนะปล่อย
ที่เอ็ม จั่ว
ไปใกล้เธอ ไหนทำอะไร
ขอ ขอ
ตีพี่ตี
บุหรี่หน่อยพี่
รีบรู้เสร็จแล้ว
มันเป็น
สกิลแซก
อะไรอะไรมึงอะไรมึงอะไรมึงมีปัญหาอะไรกู
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเข้า
อะไร
เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
หา
สิบสองสิบสองสิบห้าสิบห้าบวกเจ็ดยี่สิบสองยี่สิบสองบวกเจ็ดสามไปยี่สิบเจ็ด
เออ ไอ้เทียเนี่ยตัวแทนมึงเลยนะใช่เหรอฮะ
มันไม่เคลียร์
ตัวแทนไม่เทีย
บ้านะ
ออมออมกับมึงใช่ป่ะ เออ กูกับไอ้นี่
โอ้โห การดติดอย่างนี้ว่าแล้ว
ข้างนี้เท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยอุ้ยนี่ไงเหมือนกันเด้เลยในตรงเนี้ยใช่เลยเนี่ย
ข้างนี้เท่าไหร่ข้างนี้เท่าไหร่
ทางนี้เหรอพี่
ถ้าถ้าถ้าตรง
อ่ะ
อย่าพึ่งสิอย่าพึ่งสิ
ไม่ถ้าตรงเนี้ยพี่ก็มีเหมือนกัน เออ
เฮ้ยเราเหมือนกันแล้ว พี่ออฟก็มีเวลิกูดเราเหมือนกันหมดเลยสี่คน
ไม่แต่สี่คนไม่มีกล้ามไง
และคงไม่มีแล้วล่ะ
มีกูมีคนเดียว กูไม่มี
คงไม่มีแล้วล่ะไม่เอาแล้ว
โชว์โชว์โชว์
ข้างนี้เท่าไหร่ข้างเท่าไหร่
ไอ้ข้างใช่ไหมพี่
เอออีกข้างเท่าไหร่
หมื่นพอปะ
สิบหกไม่พอ
เอาสองหมื่นเลยก็ได้
เอาสองมือ
นั่นมันดอกไอ้สัตว์มืออยู่นี่
อ้าวเหรอ อ้าวเหรอ
สิบหก
อันนี้มันโชว์เกรดสาม
สิบหกสิบหกสิบหกบวกไปสองสิบแปด
โชว์หาโอเวอร์ลอดอะเป็นเหมือนทิ้งไตของโอเวอร์ลอดไอเนี่ย
แปดบวก แปดบวกสิบสาม
ของโล
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบเจ็ดบวกอีกสามเถอะยี่สิบเจ็ดบวกสาม
สิบแปดสิบแปดบวกสิบแปด
อืม
สามสอง
บวกสิบสามมันยี่สิบ
ทิ้งทิ้ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ยี่สิบเจ็ดดิเดี๋ยวมันสามสามสามหนึ่งสามสามหนึ่ง
เจ็ดได้ไงมาสามมาสามเมตร
เก้าพัน
สามเออเออสามสามหนึ่งสามหนึ่งบวกเป็นห้าสามหก
สามเมตร
ข้างนี้เท่าไหร่นะ
ห้าพันข้างฮิว
ยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเก้า
ตี
เตะไป เดี๋ยว ช้าก่อน
ก็เลยจั่ว
ถ้ายังไม่ต้องเตะเตะ
ช้าก่อนพี่เดนมันยังมาไม่ถึง
เตะคนเล่นเตะคนเล่นนะ
เตะคนเล่นลงไปนอนแล้ว
เอาดอกมา มันเก็บดอกใบหนึ่งเอาแต่เก็บฮิวไว้อะใบหนึ่ง
สกิล
เปลี่ยนไปยี่ห้าพัน
เฮ้ย
เดี๋ยวตัวเดียวพอ
ยืนห้าพันเป็นเกียรติหนึ่งอะไรอย่างงี้
เฮ้ย ตายไม่ได้
โอ้
ไม่บ้านะผมตายไปแล้ว
มีเกรดสามไหมชูไหม
ไอ้มึงกลับไปกลับมาเลยไอ้เหี้ย
บ้านะ
เข้าเข้าเข้า
เอาดิ
เข้าดิ
ว่าลงมามันสามารถรีดกองได้แล้วแต่แต่รีดกอง
แน่นอนครับ
โอ้ยเฮีย
โอ้โหตายแล้วนะ
แบบ
แพ้ดิเงี้ย
หาฟงหาฟอยล์อะไรอย่างงี้
ชวิง
หาขอพี่เบสฟอยล์ทุกใบ
ตายเลย
ใช่มันกาดไม่ไม่มันกาดข้างนี้ไม่ได้
พี่มีเลย
มันมือ
พี่ไอพี่หมูมีปะ
ผม
มีฮิวพีจี
พีจีก็จริงแต่ว่า
บอกแล้วให้บอกแล้วให้ใช้ดอก
ใช่มันตีกาดมันกาดข้างนี้ไม่ได้ไงมันไม่
แห่ไปเลยเฮ้ย
บอกเลย
พอ
บอกแล้วให้ใช้ดอกตูพี่
เออว่านะ
เขาใช้ดอกสู้ที่สบายนะเป็นแกนบูอะคือดอก
ตีแวน
เข้าเลย
ดอกเอาดอกประกาศ
มาเล่นกันมาเดียวเฮ้ย
หมื่นห้าแวน
หนีได้เมฆกระเป๋าอยู่ไหนเนี่ย มึงเอากระเป๋าไปซ่อนไหน
อันเลย
ผมไว้ของพี่นะ
อยู่ใต้ตีนมึงอะ
ไม่มีใครเห็น
ลูกไอ้สัตว์
สกิล เอ้ยเอานี้
กูก็ว่ากูหากระเป๋าอยู่ไหนวะไอ้สัตว์เลย
คาร์บัสหนึ่ง
ความเนียนนี่มันอะไรกัน
โซบาสเปิดห้าหาโฟมดราก้อน
ไปไปนั่งข้าง
ไม่พี่นั่นเป็นเขียวนะผมที่เหยียบ
ไม่มีสแตนแล้ว ไม่ได้
พี่ก็เลยเดี๋ยวผมโค้ง
โค้งเหี้ยอะไร
พี่นะครับเล่นเล่นกันพี่เดินเขากาดไปเขาอยู่ท่านี้
เฮ้ย
บ้าที่สุด
อาบน้ำนอนแล้ว
ตอนนั้นเขาเป็นยังไงบ้าง
ไอ้เหี้ยร้อน
คุณเป็นยังไงครับ
เปิด
เอ้ยทำไมคู่นั้นเงียบวะ
เดี๋ยวเด้
สมาธิอ่ะ
สกิล
ต้อง
ใจเย็นดิเล่นไม่เป็น
โซบาส
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
ไม่มีใครสอนมันเลยไอ้เหี้ย
สอนแล้ว
เอ้ย พอรู้แล้ว พอรู้แล้ว
พอรู้แล้วไปเลยโก
ยิงหลัง เสร็จไปเอาเอ๊ะ ยิงหน้านี่แหละ
มา
เดี๋ยวเขาก็เสร็จทิ้งอยู่ดี
ถ้าลิงก์แล้วก็
สิบเอ็ด
ใช่
ไม่กัดไม่กัด
กูไม่ได้สอนวิชาไอ้ลิง
ถ้าเกิดซองซองแตกสักอันจะเป็นยังไง
ขี้พลัง
ปูบีจีห้าพันแวน
อืม
ตีขอหมื่น
ซองแตกสักอันหนึ่งก็จะซื้อใหม่
ก็ต้องซื้อใหม่ไง
ให้หมื่นให้หมื่น
นี่ซองแท้
กัดตัวเล่น
ซองแท้นะซองแท้
ตัว
เสีย
เอ้ยเอ้ยตัน
รวยไม่ได้ต้องเหลือด้วย
ดูดอกก่อน ดูดอกไอดีก่อน ครบหรือเปล่าโหครบเลย
น้ำมันยางตาบี
เหลือแค่ไอ้นี่ตัวแซก
ซองธรรมดาเลย
ซองธรรมดา
จะเล่นเลยก็ได้
ทับกันเลยก็ได้
ทำอะไรดีกว่านะ
แล้วแต่มันก็ได้อะได้มันก็ได้แล้วแหละไอตัวนั้นมันเป็นแค่ตัวเพิ่มเวฟแต่ไอตัวเล่นหลักๆก็ตัวนั้นอะ
สกิลฐาน
เรียกจริง
ทับกันเรา
คว่ำอะไรก็ได้ใช่ปะ
พร้อมไหนก็ได้
เฮ้ย
เฮ้ย
สกิลถัง
ตายเลยวะล่ะประกันอ่ะ
ถ้าเช็ดกันเนี่ย
เฮ้ย
อ่า ให้เช็ดกันก็
มันก็จะสะอาด
เอามาเลยเหรอ่ะ
ต้องเป็นทุกคน
มันก็จะสะอาดไง
อ๋อ
เช็ดกันไง
บางคนก็เช็ดไม่สะอาดไง
สกิล
ฮัลโหล
ใช่บางคน
ฮัลโหล
เอ้าใครให้เล่นเนี่ย
คว่ำ โซ บัส
just know how to
ก็คุณไปนานนะครับ
เอ้ย
คุณโดนขี้ขี้ตายอะไรเงี้ย
ลุก
แล้วพี่ไม่จ่ายอะ
ลุกเสียหมาพี่
ก็มันกาดไม่ได้เฮียมือมึงอ่ะกาดไม่พอ
ข้างนี้ตีสามหมื่นหนึ่ง
การนี้ตีเออสามหนึ่งมันกาดไม่พออย่างเงี้ย
สกิล ตัวช้าไงแดม
ย่า
เอาเฮียมีจีกาเตะให้กูดิกูเตะข้างนี้ไม่นานแล้วไอ้เหี้ย
หายตัวนี้กัน
เศร้าเลยนะเตะไปไปกลับมาได้เกรดสอง
แล้วก็สกิลกัด
เอายังไม่ได้จั่วเลยไอ้เฮีย
อ่าความหนึ่ง
เอา ผมตัดทำไม
ความหนึ่งโซบัส
เอ้าไอ้สัตว์ไม่จั่วได้ไม่ดีเลย
เดี๋ยวอัดคลิปนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวมึง
โซบัสก่อน
จะติดรถกูไปลงองค์ใหญ่เลยปะเอ้ยไปลงไอ้นี่เลยปะ
เดี๋ยวผมปิดคลิปให้ แล้วเด็กผมไปไหน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมไปห้องพี่หมูก็ได้
อยู่นี่ไง
ไอหมูมันมันจะนั่งยาวเลย
น้อง
นั่งถึงกี่โมงอะพี่
ไม่รู้มัน
ก็พี่เบสกลับมาเที่ยงคืนอะ
โซบัสหนึ่ง
พังไอ้สัตว์
หงาย
ลาก่อนครับผม
แล้วก็
เข้าเลยพี่
ตีดีวะ
ดูหลุมก่อนแป๊บนึงแป๊บนึง
เออ ดูหลุมก่อน จะได้ชุบกี่ตัวก็ถ้าเอาแค่ไอ้นี่
มาไม่แห่ไม่ได้บ้าจริง
แต่แล้วก็เฮียแล้วมึงตัดให้กูมีวัน
หรือไม่ก็แบบว่า
ไม่
เลย
ถอดถอดบัญชีออกอะแล้วก็เอาบัญชีมาแล้วก็ยัดโซโจแบบหาของ
ผมมาแห่ไม่ได้ แห่ครับไป
อันนี้เทคอะไรเทคฐานปะ
อันนี้เทคกัด
เดี๋ยวนะครับ
กูไลฟ์เป็นอันไมเกตสามอ่ะวัตบาร์บวกห้าพันห้าพัน
เอาแค่นั้นก่อนก็ได้อ่า แล้วก็
ต้องมาเข้ามาแล้วพัน
ชุบมาชุบอะไรมาทับเซอร์เพนก็ได้ถ้าไม่มีตัวแซกอะเอามีนี่หว่า
บ้าที่สุด
แสบ
ชุบคีย์ไหม
แล้วก็แล้วก็แบนชีก็ได้แล้วแต่
ไม่ไม่ชุบบัญชีจะได้เติมมือก่อน
ไอ้บัตรที่อยู่มือพี่ลงดอก
แล้วแต่แล้วแต่
อ่ะ
เออ
ไม่
อยู่บัญชีนะ
ทำไมล่ะพี่
พี่เชื่อผมว่าพี่ไลฟ์เกรดสามเลย
จะเป็นอันใหม่ใช่ไหมเฮีย
มาไลฟ์ไม่ได้
พี่ตีพี่จะชนะเลย
เฮ้ย เอางั้นเหรอพีจีเลยปะ
กี่ทีเลย
สามคีเลย
เฮ้ย
อันนี้ขึ้นมาบวก
ฮะ
กูกราบก่อน
สองพัน
บวกหนึ่งพันเพราะว่ามีหงายใบเดียว
ไอ้สัตว์ไม่เฟเกอร์ เข้า
คีพลัง
เก้าพันตีเรีย
อืม
โวยห้าพัน
ไม่นะ ไอต้องตัวที่ชุบมาจากเทคกันนะ
คีพลังพี่
ชุบตัวไหนบ้างแบนชีกับไอ้นี่ไหมเหรออันนี้อันนี้ก็จะ
ห้าพัน เนี่ยมึงไม่ต้องไอ้เหี้ย
ไม่
เป็นแปด
อาถามันลงไปหมดแล้ว
ตอนนั้นชุบเทคฐานไหมเหรอ
อันนี้ชุบเทคฐาน
เออพี่ไลฟ์เกรดสามแล้วตีอยู่นั้น
อันนี้ชุบเทคฐานอันนี้ก็จะเป็นแปดพัน
อันนี้ชุบเทคไอ้นี่ ไปพันเดิมนะ
อ๋อแปดพันเฉยๆทำไม่ได้
แต่บูทเลย ตีแวนหมื่นห้า
ออกดิ
เอาเรื่อง
สิบ
เอาเรื่องว่ะ
เอ้ยมอนหรือคาเงโร่เป็นเด้อ
ว่าเขามีเจ็ดสามแล้ววะ
เป็นไอมอนเล่นเป็นหมดอะ
อันนี้บวก
เล่น
ให้เด็กกระโปรง
สอง
ได้อันนี้
อะไรนะ
พัน
ก็พอเล่นได้แต่ว่าไม่ได้นี่
นะ
ให้เด็กกระโปรงด้วยครับพี่แล้วให้ทิ้งเจ็ดครับ
มันจะเป็นสิบเอ็ดสิบเอ็ดบวกฐานสอง
สิบเอ็ดอันนี้
ใจ
อันนี้
พัน
มันเป็นทิ้งไกลมันทิ้งไกล
บวกกัด
บวกกัดหนึ่งพันจะเป็นบูทแปดพันจะเป็นสิบ
สิบเก้า
สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเก้า
สามสิบสามบวกแปดตัด
ไม่ดีวะอีก
สามแปดยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ด
โอ้โห
บาทได้ปะ
ไม่ต้องบาร์พี่
เชี่ยตรงปัดนี่แหละ
แต่แต่ บาร์ละ
ห่วย
ไม่กาด
แซก
เหมือน
ไปนะ
ถ้าตัวที่แซกอะตายไหม
ตายมันซักซักคือฆ่า
ตัวที่เอาลงมาตายปะ
ไม่ตัวที่ลงมามันก็ประกาศฮอลโลเด
ก่อนเกอร์
พี่ได้
เออประกาศฮอลโลก็ตาย
ตัวไหนมีเทคฮอลโลก็ตายไง
ใส่สติ๊กเกอร์แล้วก็
ถ้าจะเอาไงแดมก็ตัวเริ่ม
ก็ถ้ามึงจะเอาไงแดมมึงก็เอาตัวนั้นอะเออนั่นอะ
ฮอลโล
คลิปนี้มีการโคชชิ่ง
อืม
วัน
คิดก่อน
สแตนมา
เชี่ยเก็บสามหมด
เออมีสูงไงวะ
ก็ไม่สูงตีเข้าอยู่
อ๋องั้นแหละ
เวลามันลงมาต้องประกาศฮอลโลด้วยนะ
เท่าไหร่นะ
สิบสอง
วันตี
มันต้องสั่งทำ
เอ่อไม่กัด
ห้าพัน
สิบหก
เข้า
คีพลัง
เฮ้ย
ไม่มีอะไร
จะจบงี้เหรอ
ไม่มีแรง
ไปดิหมื่น
สิบหกผ่าน
โหฮิวอ่ะ
ภาพพันข้างฮิว
คุ้ม
เฮียตัวเริ่มเบ่งกล้าม
เดี๋ยวมึงต้องดึงตัวใช้
ดึงฮิว
Universe
อ๋อถูกละไม่มีที่อะไรใช้เลย
ไม่ดึงฮิวอ่ะเอ้ยดึง
ห้าพันไม่
ไม่มีไม่มี
คีย์อ่ะ
ไม่ไม่ได้แบบพี่จะชุบมาเพื่อเฮีย
ล็อกไปล็อกไป
เซ็งเป็ดเลยเลน
เข้าใจ
อืม
เจอร์โดน
ห้าพันแวน
เออจบเทิร์นแล้ว
แม่ง
โดนนำเหรอ
ก็
จริงๆมึงโดนใบแดง
อ่าจบ turn ตัวนั้นตาย
เอาเรื่อง มี
ตาย
อ่าหงายสองแค่นั้นแหละไม่ต้องทำอะไรแล้ว
โดนสกอร์มีสกอร์ทุกคู่ หนึ่งทุกคู่หนึ่งทุกคู่
จะชุบไหมล่ะ จะจะโม่ไหมล่ะใช้เทคโม่ไหมโม่เฉยๆอะ
ไม่ไม่ แต่เหลืออีกชั่วโมงสี่สิบนาที
จะโม่หาของหรือเปล่า อยู่ที่มึง
โอ้ย
ลุ้นไปเรื่อย
ของครบหรือยังอ่ะ
สกิลโม่นะ
ของครบ
อ่าโมโมสาม
โม่สาม
ช่วงนี้
สิบเอ็ด
ไม่ค่อยได้โดนเลย
อืม
โอเค
แล้วก็ชุบไอตัวที่ตายเมื่อกี้ตัวที่
ๆคิ
แต่ไม่ต้องชุบก็ได้แล้วแต่
ตายเมื่อกี้
คิดดีกว่า
เอออ่าอ่าก็
บ้าสับร้าย
ก็อาทิว
ชุบมาแล้วก็ตายแล้วก็จบ
ชี้
พีจีป่ะ
ใจสั่งคอนโลตาย
สั่งฮอลโลตายจบ
ตีสิบหก
ไม่คิดเลยดิ
แค่นั้นอ่ะ
เราให้
แค่โมหาของ
ไม่กล้าไม่กล้า
คิดจริงดิ
ถมหลุมมานะ
ไม่คิด
อืม
ก็กูสับไปแล้วไง
ไม่ผม
ต่อไป
ไม่ใช่อ่ะ
เฮ้ย
ผมไม่เห็นคีดเลยอ่ะที่จับออกนอกกองมันอ่ะ
เฮ้ย
นี่ทำไอ้นี่ทำอะไรได้นะ
เมื่อตีเสร็จ counter blast หนึ่ง
ลงลงไปสามสิบใบที่ไม่มีคีดเลย
ชุบหนึ่งตัว
ใช่เหรอวะ
เยอะไป
เกินไปแล้วสามสิบใบนี่คือค่อนประมาณนี้ได้เฮียฮะ
เออนั่นแหละคีดไปกองอยู่ใต้กองแปดใบ
โอ้โห
ห้าพันแวน
ตีสกิลหงาย
ห้าพันที่ตาย แล้วเข้าสู่บวกที่ตายเจ้า
ถ้าเขาฮิตเขาจะบึ้มสองใบ
ฮิตยิงสอง
ขึ้นมือ
แต่มึงไม่ต้องสนใจเพราะว่าแกนบูมันไอ้นี่ได้อยู่แล้ว
เข้าเลยเข้าเลย
เข้าเข้าเข้า
อย่า ไอ้โคง
ห้าพันข้างจั่ว
โอ้ยเฮนนี่ดอเยอะว่ะ
โอ้พีจีกูไม่ขยันลงจังวะ
โอ้โห อะบึ้มตัวไหนบ้างหงายหงายด้วยหงายด้วย
อันนี้ อ่า
เอาหงายไปแล้วเออโอเค
อ่า
แล้วน้องดิวไหม
ไม่ไม่ไม่
บึ้มสองตัวหลัง
อะไรเนี่ย
อ่าแล้วมึงจะโม่ชุบไอ้ตัวนี้กลับมาหรือเปล่าก็แล้วแต่มึง
ป้าพีจีมันเปลืองไปอะแต่มันก็ตีตายได้นะตอนหน้า
โซมึงเริ่มแห้งแล้วนะเดี๋ยวมันจะใช้ไม่
แล้วไม่ไม่เปิด
ทำไม
พอนะ
ก็กูจะเชือด
มึง
โม่กลับมาก่อนดีกว่าไหม
ไง
โมก่อนโมก่อน
เราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็กูจะเชือดเอามือไงเข้าใจไหม
อืม
เราก็ไปเรื่อย
อืม อืม
วาราเอ
ขยันกลับมาเก่งสิบ
เปิดจีการ์ดได้นะ
อืม
หกสิบหกบวกดอเป็นยี่สิบหก
อะไร กูจะเอา limit break
ยี่สิบหกตัวเจ็ดตีไป
อะไรของมึง
ห้า
ทะลุเบรกเลย
ทะลุเลย
เบรกแตก
โอเคตีแวนเลย
ตกเขามันแตก
กูจะเอา limit break ไอ้เหี้ยไม่งั้นมันไม่ได้จั่ว
ยี่อ่า
ปล่อยปล่อยปล่อย
คืน
เออยี่ยี่แปดอะ
อืม stand draw ไล่ทับเพิ่ม soul
หงายด้วย
ไล่ทับเพิ่ม
หงายยัง
soul จากโอนี้สไตล์
อะไร อะไรไงพี่
ไลท์สไตร์
อ๋อมาเทคนัวเนวะ
อืม
เป็นไหม
หึ
อืม
กัดเอ๊บกัดโพง
เป็นสองเป็นสอง
ไม่พลาด
หน้าตาเหมือนกัดเลย
พลาดแบบ ทุกอย่างมันจบที่ตายนี่เหรอพี่มือมันพังแล้ว
กัดมีนม
เอกสาร
ครับ
คอร์บาร์ชุบ ไม่ไม่ไม่ถ้ามึงจะชุบตัวนั้นมันเปลือง
เอ้า
มึงมีบนมืออยู่แล้วไม่ใช่เหรอเนี่ย มึงก็ชุบนี่ไง
ไอตัวนั้นมันไม่ต้องโดนชุบมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันก็ใช้เทคทุกอย่างที่มีได้พี่
หนาเกินสลิปน่ะ
เออ
ขอโทษพี่จะใช้ไว้อะ
สกิล
แล้วก็ลงไม่ตัวนั้นมัน
ไม่นะ
ไม่นะ
เมื่อตีเสร็จ
ตีเสร็จใช่ปะ
เราจะเกี่ยวใบนี้แหละ
อืมมึงก็เอาตัวนี้ลงไปเอาตัวนี้ลงไปดูด
เดี๋ยวไม่ทำเทคการ์ดเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงไม่ทำเทคการ์ดเหรอ
เข้ามาเลย
เออ เทคกัด
เทคการ์ดก่อน
ลืมว่ะ
คิดพลังไม่
อืม
อืม
นะโอ้ไม่แล้วจะเกี่ยวไปอีกแล้วนะ
เทคกัดก็ถอดโซ
บัสหนึ่ง
ความ
บัตหนึ่ง
ไหน
นั่นน่ะหนึ่งใบเป็นค่าคอร์สแล้วก็จะเอาอีกกี่ใบก็ชุบมา
ไม่ดีเลย
หนึ่งแดมเลยห้าพันเข้าเข้า
เช็คคีออแวน
ตัวนี้ไม่น่าชุบหรอกเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวมันก็ตายเดี๋ยวค่อยชุบทีหลังก็ได้
เอามาดูกัน
โทรศัพท์ใครพี่
ครับผม
ไปเดียวพอ
นี่อย่างนี้ได้
ฮะ
บรา
ถอดสองชุบมา
ไป
ทุกที
สองตัว
เวฟอะไป
เข้าเลยพี่
เออชุดสองตัว
ไม่นะพี่
มึงก็ชุบเนี่ยตัวหนึ่งเออ
ไอเนี่ยตัวหนึ่ง
แล้วก็
ไม่
คีที่เมื่อกี้มึงถอดอะ
มีการ มีการโคชชิ่ง
คีที่มึงถอดอะ คีที่มึงถอดอะ
อ่า
ไม่
เออ
มีการช่วยกันเล่นนะครับผม
เออแล้วก็ยัดโซจั่วหนึ่งเพิ่มมือไป อืม อืม
ตาที่ตี
ชี้
ชี้ไหน
ผมดูเด็กเนี่ย
มึงดูอะไรหน้าโอทีเลย
ชี้นี่
อืม
ตีหลังมือไม่แรงเหรอ
เชื่อผมไหมพี่
ไม่อันนี้มันตีไม่เข้าไงถ้าไม่บูท
เดี๋ยวกูก็สับเด็กอยู่ดีไอ้สัตว์
แล้วก็จะลงไปเปล่าก็แล้วแต่มึงตัวเนี้ย
มันไม่เป็นภาระของลูกหลาน
ขึ้นมือ
บาสมันพอหรือเปล่าล่ะ พอเล่นหรือเปล่า ลองคิดดูคำนวณดูนั่นกินสองแล้วอะนั่นกินบาสสองแล้ว
อันนี้ถ้านี่ตีไม่ ถ้านี่ตีไม่ถ้านี่ตีไม่บูท
ไปพี่เก้าครับ
กลางครับ
ก็ไอ้นี่แล้วแต่จะตีไม่บูทหรือจะตีแล้วบูทเลย
เข้า
ไม่มีแล้ว
ได้หมดเพราะว่า
ไม่มี
แป๊บนึง
ไม่ได้ยืนทิก
ขอแค่ก่อน
จัวอ้าว
ตามนั้น ที่นี่หมื่น
วินเตอร์
อืม
ล็อกกูดิ
เราเล่นแค่นี้แหละ
ก็ถ้ามึงมือมือเขากี่ใบอ่ะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เยอะ
เอาอะ
สิบ
โหน่าจะปิดยาก
กดกด
แต่ว่าถ้ามึงลงอันเนี้ย
ทำไมต้องกดเทคมันไม่ active
ไปทับตรงเนี้ย ตัวนี้มันก็จะเด้งกลับ
อ๋อเออมันมีการล็อกเลยนี่หว่า
เข้ากอง แล้วมึงก็เอาคู่นี้ตีก่อน
อืม
counter blast หนึ่ง sac เรียกมันกลับมาก็จะได้ข้างหงายคืนเป็นสอง
อืม
blast
ก็ลงทับไอ้เนี่ยนะ
ผมปล่อยแดมไม่ได้ ปล่อยยืนทิศไม่ได้
อืมมันขึ้นไปข้างหน้าไม่ได้
ตัวไหน
ตัวนี้
ไม่ใช่ตัวนี้กูหมายถึงตัวนี้
อ๋อเออ
เนี่ยลงทับไปเด้งกลับ เด้งกลับกองเพราะเมื่อกี้ติด
ไป
hollow
อ่า
อ่ะ
มีการ coaching coaching
เอ อ มันยังเล่นไม่คล่องไง
เออ ไม่เป็นไรผมไม่ได้ซื้อด้วย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เป็นการ return นะครับของแอปทิว
อืม
ในรอบ
ตัวเนี้ยตีก่อน
ก็บอกเลยชี้
หลายปีได้
จัดไป
อืม หลายปีดิเฮีย
เฮ้ยที่เลย
เอาวะหมื่นแปดหมื่นแปดหมื่นแปดเจ็ดสองหมื่นห้า
ชี้พลังแวนชี้พลังแวน
บูทเลยเหรอ่ะ
เอาวะไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
เดี๋ยว
ไม่บูทดิ
boost เลย boost เลย boost เลย boost เลย
ไม่เดี๋ยวก็ต้องชุบมาอยู่ดีนะ
เพราะอันนี้มันก็เรียกได้อันนี้ก็เรียกได้ อันนี้ก็เรียก ได้
boost boost เลย boost เลย sac เรียกตัวเองมา
อ๋อจะเอาไงแดม
อ่ะบูทเลย
อืม
เจ้าหญิงรอคือ
สองหมื่นห้า
เฮ้ยขนาดนั้นเลยวะ
ใช่
เข้า main phase แล้วบอกด้วย
เข้าแล้ว
สองห้าเลยเหรอ
อะไร
มันปล่อยชน trig ไม่ได้แล้วตอนนี้
เล่นเถอะพี่หาเว้ย
เฮ้ย เอางั้นเลยเหรอ กูไม่ค่อยจะเชื่อมึงเลยว่ะไอ้ไอ้ไอ้เกอร์
เดี๋ยวเขาเรียกอะไรพี่
โอ้ยเย็ดเคอย่างนี้พลาดว่ะ
แล้ว skill ใช้ได้อยู่ไหมไม่ได้ใช่ไหม
ชนะแล้ว
ไม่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 
สไตเฟส
มันจะไอ้นี่ก่อน
ตัวนี้บอกว่า
ไม่ไม่มาทำงาน
ผมไม่รู้ว่า ผมไม่
ถ้า
เมื่อตีเสร็จตัวนี้บอกว่าเมื่อตีเสร็จ
ได้มองว่ามันเป็นสีฟ้าไม่เป็น
แต่อันนี้
เนี่ย
สีเหลืองสีเขียว
ถ้าเมื่อตีแล้วมันไม่ฮิตอ่ะอีกฝ่ายไม่ฮิตยิง
ใช่แต่ว่า
กูก็เปิดละ ไอ้ห่า
อันนี้มาทำก่อน
ก็อันนี้ก็เมื่อจบการต่อสู้นี่
ไป
ใช่ เจ้าของเฟซเลือกก่อนไง
เมื่อจบการต่อสู้ที่อยู่นี่นี่
ถ้าเขาบอกว่าถ้าการโจมตีนั้นไม่ฮิตอ่ะเขาไม่ได้บอกหลังจากการต่อสู้ถ้า
ต้องต้องต้องหลังนี่ไงมันจะมีเขียนอยู่ว่า
หรอวะ
อืม
เราเราวะพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit ถูกโจมตี
อืม
อ๋อไม่จบนะผมใช้ได้นะ
มึงใช้ได้ก่อน
ใช้ทันใช้ทัน
มึงใช้ได้ก่อนก่อนที่เขาจะยิงมึง
ข้างนั้นเท่าไหร่อ่ะ
ได้ได้
skill แพ็ค
สิบแปดพี่ไม่ไม่ไม่สิบแปดสองสามสองสาม
ตามหลักเมื่อกี้นะครับ มันจะต้องเป็นอย่างนี้
ข้างละประมาณยี่สิบ
จีพีจี
ตีเสร็จปุ๊บ
โล
คาราบาส
sac ตัวนี้ก่อน
ยี่สิบ
ยิง
อ่า sac ตัวนี้
โล
อ่าแพ็ค
เสร็จปุ๊บแล้วก็เรียกก่อนหนึ่งตัว เอาอะไรก็ได้ออกมาตีตัวไหน
ข้าม
ไม่ได้สีดำ
ตีได้ตัวนี้ตีได้ปะ
เป็นปกติ
อ๋อสีอย่างงี้ได้
สิบหก แล้วตัวเนี้ยถึงตาย
ฮัลโหล
ยิงปั้ง
เออ
สี่สามเอ้ยเออไม่ไม่ไม่สาม
สิบหกแวน
สีสามเลยเหรอ
สามแปดสามแปดสามแปด
ข้างนี้เท่าไหร่
ถ้ากาดจะหมดทำไง
ตัวไหนเล่นมาจากการ์ดบ้าง
รับด้วยเหรอ
เรื่องจากการ์ดมีแค่ตัวนี้ตัวเดียว
ชื่ออะไรวะ
เออ
อืม
ไม่อากาศ
ไม่ตัวนั้นเรียกมาจากฐาน
หนุ่มมือแล้วตาย
ตัวนั้นบวกสองพัน
การ์ดการ์ดจะเป็น stand กับคีไง
ไปได้
อืมจะได้คีเออเรียกมา
ยัดไป
ข้าง
จากการ์ด
หมดแล้ว
นี้เท่าไหร่
การ์ดไปแล้ว
มันบวกไอตัวเลขจากการ์ดบวกสามพัน
ไอ้เกอร์มันสมถุยไงมือมันแม่งเน่าไอ้เหี้ยจับเด็กทีไรแม่งพังทุกที
อันนี้ก็คือหมื่นแปดไม่บวกอะไรถ้าเรียกมาจากฐานบวกอีกสองพันปะ
มึงใส่มึงจับถุงเท้ามาไง
เรียกจากฐานบวกมาสองพันก็เป็นสิบสาม
บวกสองพัน กับการ์ดการ์ดบวกสามพันเพราะมี
เอา เอา
สองหมื่นสอง
สามใบ
มันไม่มันไม่ได้เรียก
หมื่นสาม
เฮ้ย
มันไม่ได้บวกการ์ดอ๋อ
เฮ้ยถุงเท้ากูไอ้สัส
ไม่ถ้างั้นก็แล้วแต่
เฮ้ยบ้านะวิชาเย็นนะ
สองสามใช่ไหม
สองสามวันเราจะ
ก็ถ้ามึงจะไอ้นี่นะ มึงก็เอาตัวเนี้ยมันจะ
นี่นี่เดี๋ยว
เด็ดตีนเกอร์
เป็นอย่างนี้ทิวดูดีๆ
ไม่มีกี่ดมดมใจ
ใช้ตัวเนี้ยตีใช่ป่ะ counter blast หนึ่ง
ดมเหี้ยอะไร
จัดไปเราต้องถอยเขาดมละ
เรียกตัวนี้ออกมาหงาย
นี่นี่นี่เอาได้ส่งเดี๋ยวพวกมา
หายแดม
ตีได้อีก wave หนึ่งเห็นป่ะ
เจอเจอไหม
อ๋อ
เฮ้ยบ้านะ
เออ
จะพวกเท้า
อันนี้หมื่นหก
ไม่
เกิดใหม่
ตีไปก่อน
โอ้ไม่นะเด็กเชีย
อืมอันเนี้หมื่นหกก่อน
นี่ตัดยังไง
เนี่ย
เหนื่อยมันก็เหนื่อยเหมือนกันน่ะ
ไม่นะ
หมื่น
อืม อ่านั่นน่ะสิบเอ็ด
ทำไมนะ
โอ้ไม่นะเด็กเชีย
พอตัวหลังไม่นอนก็ยังไม่โดนยิง
โอ้ไม่นะเด็กเชีย
อ่ามันยิงทิ้ง
โอ้ไม่นะเด็ก
ทันปะ
มันยิงทิ้งอันนี้ทันว่ะ
เชีย
ทันทันเพราะมันเป็นจังหวะ
มันยังมันยัง
ทิกเกอร์
ช็อตช็
จะยังตี
มือเน่าไว้ตั้งแต่
อตตี
ไม่เสร็จ
ปีแล้วไม่จับเด็กกูไม่กูได้
เออว่ะใช่เออไอ้เหี้ย
อันนี้มัน
สองสัตว์
กูลืมกูลืม
อยู่ในการโจมตีใช่ไหมอยู่ในอยู่ตอน
ใช่ใช่
มันเดาแน่นอน
ตีใช่ปะ
อันเนี้ยมันยิงทันอย่างอย่างนี้ยิงทันก็จบเลย
ยิงโป่ง
จบ combo เลย
อ่าโอเค
ถ้าตัด
เอา van ตีเลย
แวนตีวัด
เราดิ
ห้องตัด
วัด stand เอาข้างเป็นยี่สิบเอ็ด
ตัดเปล่า
พีจี
กี่ใบวะกูอยากดูผลงานกู
เดมปะ
คิดก่อนแป๊บนึงนะ
แป๊บหนึ่งให้มันคิดก่อน
เฮ้ยอ่อนเป็นผลงานยังไม่สวยปกติมันต้องห้าใบ
อื ม
ทิ้งเลย
โชว์ให้เขาดูว่ามีอะไร
เฮ้ยทิ้งตัวตี
ทิ้งทิ้งนั้นแหละทิ้งนั้นแหละ
โชว์ให้เขาดู
เช็ค
ยังไม่โลภ
เฮ้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
ฉีดเลยแล้วกัน
ยี่สิบเอ็ดแหวน
ขออีกหมื่นห้า
มึงเน่าไอ้เหี้ย
โอ้กิฟฟินนะครัช
โอ้ไม่นะ มันยิงมัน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 สูงเป็นอย่างนี้สิ
อะตาย
ผมขอดูผมดู
เฮ้ยตาย
ยิงเลยอืม
การ์ดออเดอร์พี่หน่อย
มึงดูเยอะไปละ
เคงเค
อืม ผ่าน
มือกี่ใบ
พี่
ดูทีละ
เอาเป็นว่าดูดีมีอนาคต
เฮ้ย
เฮ้ยโคตรเอา
ดูดีมีอนาคต
ตะกี้มึงก็บอกดูดีมีอนาคตไอ้สัตว์
สุดไหม
ผมพูดผมผมพูดแบบพี่
เอ็ด ใช่ไหม
ใช่
ตับ
เพราะผมไม่โลภไง
ไม่ให้เกียรติเลย
พี่ไม่ใช่อะ
เดี๋ยวนะ
จัดเด็กพี่อีกแล้วนะ
เอางั้นกูเหรอ
เออ
มันไม่เดี๋ยวไอ้นี่ไงถ้าเมื่อ
พังไอ้เหี้ย
เออผมเขาก็จัดได้ผมเหมือนกันเราเท่าเทียมกันละ
กี้ผมกาดด้วยอันเนี้ย มันจะ
หลุมแรกปล่อย
ถ้ามันไม่ได้ผมก็
อะไรนะ
หลุมแรกปล่อย
รู้ไม่ได้
มือเขาเยอะอะไม่เอากดดันเอา
เราเท่าเทียมกันแล้วพี่
แต่รอบสองมันแรงกว่านะ
คีแล้วแต่
รอบสองสามเอ็ด
ไปเลย
อ๋อข้างรถตีแรง
ไม่
รอบแรกยี่หกรอบสอง
กว่า
ใช่มันเหมือนกันไงมันมี
สามเอ็ดไม่นับถึก
แซกแซกกิ้งก่าทิ้งไว้
ตีตีแล้ว
ไหนดูดิมีอนาคตมึงเนี่ย
มันบวกห้าพัน
แซก
เปิดเปิดเปิด
มันเพิ่ม
บวกห้าพันรอบหลัง
ย้าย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 
เพิ่งเพิ่มมาหรือว่า
เปล่ามันเป็นตั้งนานแล้ว
ยัง
ยังรีบ
ดีนะ
เออผมลืม
อันนี้ยี่สิบหก
ตกใจ
อืม
ตี
หลุมแรกไม่การดอย่าขี้นะ
ห้าพันจั่ว
อย่าคิดนะ
คิด
มีการจะคิดด้วยนะ
ไม่มีอะไร
เดี๋ยวมึงอ้าว
อ่านแวน
สกิล
ห้าพันแวนเว้ย
อ่านแวนได้ปะวะ
สีเท่าไหร่วะเนี่ย
ทิ้งโอเวอร์ลอดกับทิ้งหนึ่งใบ
ถ้าตีทีเดียวเท่ากันหมด
สามสิบเอ็ดแวน
ห้าพัน
อยู่ไหนวะนี่
ตีทีเดียวก็ห้าพันนะพี่แล้วแบบพี่จะเหมือนพี่แม่งมาห้า
จีการ์ด
เฮ้ย
สามเอ็ดใช่ป่ะนี่สิบหก
มีกาดโว้ย
ผ่าน
อันนี้เป็นสามหกไดหนึ่ง
ดีมีอนาคตมึงอ่ะ
ถ้าโมนะ ถ้าโม
ถ้าไม่โมจะเท่ากันแต่ถ้าโมแต่ถ้าโมจะไอ้นี่โมสอง
ถ้าไม่โมจะเท่ากัน ถ้าโมจะโมสอง อืม
ตายได้
สองอะเป็น
เฮ้ย ตายสองทีตายอ่ะจากไรเด็ก
ไดหนึ่ง
เอาอันนี้เหรอ
อันนี้มีแค่อันนี้
มันตายก็เถอะ
อันนี้มีแค่สองได
บ้านะ
อันเนี้ยไดเดียว
เฮ้ยผมบอกเลยนะ
แต่มันอะตีได้สองได
นี่เท่าไหร่
อันนี้เป็นสิบหก
เฮ้ย
เอ้ย ได้เทคหนึ่งยี่สิบเอ็ด
ได้ถึงยี่สิบเอ็ด
นี่ไงนี่ไงนี่ไง
แต่ถ้าตี อันนี้ตีอีกทีหนึ่งบวกอีกห้าพันเป็นยี่สิบหก
นี่ไงหมายเจอ
ไหมเจอ
อันเนี้ยสองได
สองได
ไม่เจอ
เอาเอาจีกลับมา
เอาว่ะ
มือกี่ใบ
ได้เมื่อไรไม่รู้
ชนะกับผีเลยไม่กูโดนมึงแห่อยู่เนี่ย
สิบห้าไป
ที่รอเธอ
พลังไวคีข้าง คีพลัง
โอ้ยสองทิกว่ะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับผม
ได้เตอร์ว่ะ
สองได
กับคลิปนี้นะฮะ
ก็
ห้าพันที
อ้าวทำไมมันเอียงขนาดนี้วะ
ได้ว่ะ
พี่หมูเตะ
ไรฟ์เน
ฮะ
ไอหมู ไอเหี้ย
เดี๋ยว
เข้าอยู่
โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ติดตามเรากด subscribe ครับ
มา
ติดตามเราได้อีกช่องทางใน Facebook เวนกัดจีจีคิดขอบคุณสปอนเซอร์นะฮะ
ไปซักดิกเกอร์
CJR นะครับผมเพื่อการสนับสนุนการ review ดีๆแบบนี้สำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรแล้วขอบคุณมากสำหรับการรับชมจ้า สวัสดีครับ
จังหวะดีพี่.